ก็ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำแอนิเมชันใน filpacilp ใช่ไหมวะ ไม่รู้ใช่ไหมนะคน แต่น่าจะอ่านว่า filpacilp นั่นคน เราก็จะมา ลอง ไม่ใช่เดี๋ยวลองดิไม่ใช่ลองนะ คือแบบ อันนั้นนะคุณ อ๋อนี่ เมชั่น <coughs> ก็ พอเรามาที่แอนิเมชันแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นอันแรกเลยนะคุณ ซึ่งก็87เมก อ้าว ก็รอไปอีก ชาติเศษ กดเปิดด้วยดีกว่า อ้าว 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 ซึ่งก็รออีกชาติเศษนั่นคนกว่า แล้วย้ายนั่นตะน้อง รออีกชาติเศษนั่นคน กว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จ ซึ่งก็ให้มันรอดำเนินการไปนั่นแหละ เอง สร้างมิชชั่น โอ้โหลดเร็วนะ ก็เน็ตมาผมมันเร็วไง ฮ่อ เน็ตเร็วขนาดนี้จะไม่นั่นทำยังไง ก็เดี๋ยวถ้าดูนะทุกคนว่า ถ้าสมมติมันมาแล้วใช่ไหมมันก็จะ ไอ้นั้นเองอ้าว ทำไมไม่ยอมไอ้นั้น เดี๋ยวรอมันอีก เดี๋ยวย้ายนั่นตา คลิป ฟิปล่าคลิป มันอ่านว่าอะไร ฟิปล่าคลิป แอนิเมชันลอง YouTube แอนิเมชัน 2D หรือ 3D ก็ได้ตามใจนะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ โอ้โหโคตรช้าเลย แต่ผมรอไว้แล้วนะ ทำไมไม่ยอมเสร็จสักทีวะ ช้ามันเต่าอ่ะ ในที่สุด เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะคนเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหมวดเป็นหมวดหมู่นะคน ว่า แต่ละหมวดหมู่นี่มันสามารถใช้ทำอะไรได้ เดี๋ยวเราให้มันเข้าแอป กดให้เรากดเริ่มเลยนะคุณแต่ถ้าสมมติใครอยากลงชื่อก็ใช้ก็กดลงนะคุณ คุณอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาโหลดแป๊บหนึ่งนะคุณ ซึ่งมันก็โหลดสักประมาณชาติเศษเหมือนกันนะคุณ ก็กดข้ามๆไปก่อนนะกดกากบาทด้วย เนี่ยครับ มันมาแล้ว ใครอยากจะสร้างเองนี่คือมีวิธีนะคุณก็คือ กดที่บวกตรงนี้นะครับ บวกตรงนี้ครับ เห็นรูปบวกตรงนี้ไหมครับ ไม่ใช่ ย้อนกลับก่อน รูปบวกตรงนี้นะคุณ ก็ไป กด อ๋อเนี่ย มันโหลดในนั้นอยู่ ไอ้เส้นๆอะไร มา ตั้งชื่อแอนิเมชันของคุณ ตั้งชื่อแป๊บหนึ่งขอเวลาตั้งชื่อแป๊บหนึ่งนะคุณ ตั้งชื่อแป๊บหนึ่งนะ กดสร้างโปรเจกต์ แต่เรามาโหลดโปรเจกต์แป๊บหนึ่งนะคน โหขาววอกเลยเว้ย แบบนี้ใช่ไหม ซึ่งหมวดหมู่แรกก็จะคือ หมู่แรก basic ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือ basic เนี่ย คือต้องมีแน่นอนนะทุกคนก็คือ พู่กัน ก็คือพู่กันนะทุกคนยางลบ พู่กันกับยางลบแล้วก็ตัวอักษรนะทุกคน ซึ่ง ไอ้สามอย่างนี้ก็คือแบบ นึงปิดไปก่อนก็คือไอ้สามอย่างนี้ก็คือแบบเป็นสิ่งเริ่มต้นเลยนะทุกคน แล้วก็ระบบมันนี่ก็คือจะเป็นระบบแบบนี้นะทุกคน มันจะเป็นเฟรมเฟรมเฟรมนะทุกคน กดบวกเพื่อเพิ่มเฟรมนะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวาดรูปกัน ซึ่งเวลาเรากดเล่นใช่ไหมมันก็จะเล่นไปทีละเฟรมนะทุกคน ซึ่งผมยกตัวอย่างเช่นเป็น ลูกบอลก็แล้วกัน สมมตินะผมวาดลูกบอล อันนี้เฟรมที่หนึ่ง มากดเฟรมที่สองนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคน แล้วก็วาดวงกลม ผมว่าไม่สวยนะคน ก็ไม่ต้องว่าผมแหละนะคน กดเพิ่มอีกเฟรมหนึ่ง ไม่ต้องกดเพิ่มแหละนะทุกคน มัน มีอีกเฟรมหนึ่งแล้วไม่เป็นไร เนี่ย แป๊บนึงมันช้านะคุณ มันเชื่อ ช้าสุดๆนี่ครับทุกคน ซึ่งมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะทุกคน มันจะแบบ เหมือนลูกบอล มากเลยนะครับ นี่คือ หมวดหมู่ที่หนึ่งนะคนระบบที่สามก็จะเป็น หมวดหมู่ที่ จะเริ่ม advance ขึ้นแล้ว หมวดหมู่ที่กำลังจะเริ่ม advance ขึ้นมาแล้ว ซึ่งหมวดหมู่ที่ผมจะพูดถึงก็คือ หมู่ที่สอง advance ใช่ครับลากโซ่พูดไม่ผิด ลากโซ่มันยังไงใช่ไหม แต่ผมจะทำให้ดู
อุ้ยขอดูตาเลย
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็
ดูตา ตัวตาด้วย อันไหน
นี่ครับ คือพอเราลากโซ่ปุ๊บมันก็จะ เอาอันที่มันอยู่ในวงกลมที่เราวาดใช่ไหม มันก็จะเอามาเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากนะคน ซึ่งมันก็เริ่ม advance ขึ้นแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นถังสีนะคุณ ถังสีก็จะเป็นแบบ ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคุณ
เจ
หน้าตาแบบนี้นะ ซึ่งขอโทษที่มันค้างนะคน
น้ำมี
พอเรากดปุ๊บมันก็จะแบบเป็นสีทั้งหมดเป็นสีนี้นะคน
น้ำมี ทำไมเราจอด ทำไมเราไม่จอดนี่ นี่ น้ำเปียกแม่ น้ำเปียก
ซึ่งอื่นๆก็จะเป็นเกลี่ยนะคนแล้วก็เบลอนะคน
มันไม่
ซึ่งเกลี่ยก็คือแบบมันจะแบบยืดนะคน
น้ำ
มันจะยืดออกมานะคน แล้วก็เบลอนี่ก็จะเป็นการเบลอแบบตามชื่อเลยนะคน คือมันเหมือนหยดน้ำอ่ะ แล้วทีนี้มันก็จะเบลอนะ มันดับอีกแล้วนะคน
ไม่ไป
ก็ สิ่งที่เราจะพูดอย่างต่อไปเลยก็คือ มันก็คือแถบด้านล่างตรงนี้นะทุน นี่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเสียงก่อนเลย เสียงก็คือเป็นการอัดเสียงนะคนที่แบบ ฮัลโหล ฮัลโหล world อะไรแบบนี้นะคน แล้วก็อย่างที่สองก็คือ ย้อนกลับ กับทำซ้ำนะคน อันนี้ก็คือคัดลอกแล้วก็วาง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม ให้เลื่อนอยู่นะเนี่ย ซึ่งด้านล่างก็จะมีประมาณนี้นะคน ซึ่งก็ ผมอ่านไม่ออกนะทุกคนเพราะว่า จอผมเส้นอยู่ ทุกคนอาจจะอ่านออกเพราะว่าทุกคนจอปกติใช่ไหมแต่ผมจอเป็นเส้น อ่านไม่ออก ถ้าใครเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนว่า มันคืออะไรผมได้อธิบายนะคน ซึ่งผมก็จะสอนแค่นี้แหละ โอ้โหออกไม่ได้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย